สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ แล้วมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับ ครับ มื้อนี้มีเรื่องเล่าก็คือสมัยแต่ก่อนนี่ผู้เฒ่าเพิ่นได้เว้าให้ฟังเนาะครับ ก็มี คือมีอยู่วัดป่าแห่งหนึ่ง ก็ถือว่ามีหลวงพ่อ คือมีคาถาแหละครับ สมัยนั้น มีลูกศิษย์ก็ ลูกศิษย์ผู้หนึ่งก็อายุก็ดี ประมาณนี้เกือบ 20 ปี ที่อุปัฏฐากหลวงพ่อมาตลอด แล้วก็มีลูกศิษย์สำรองอีกผู้หนึ่ง ก็อายุประมาณ
กว่าปี
16 17 ปีนี่นะครับ ประมาณนี้แหละ คือเป็นลูกศิษย์สำรองไว้
สำรอง
ครับ มื้อหนึ่งก็เลยก็ อาจารย์ก็เห็นลูกศิษย์คนนี้ ถือว่าขยัน คืออุปัฏฐากมาตลอด คือต้มชาเอย เฮ็ดนั่นนี่นั่นเอย ไปให้ฉันอยู่บ่เซา อาจารย์ก็เลย บ้า คิดในใจเนาะ ทางอาจารย์นั่งคิดอยู่ผู้เดียวเพิ่น คือก็บ่มีแนวใดสิให้ลูกศิษย์คนนี้ล่ะ มีแต่คาถาที่อาจารย์เพิ่นมีอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็คิดว่าสิให้อยู่ แต่ว่าทันได้เว้าให้ลูกศิษย์คนนั้นฟัง เพิ่นก็เบิ่งใจลองใจกันเบิ่งอยู่
รอเวลาอยู่
รอเวลาอยู่ พอดีมื้อนั้นก็สิแม่นถืกมื้อ ครับ ก็หลังจากอาจารย์ที่ประสาทวิชาคาถาอาคมให้แล้วก็เป็น คือหลายเดือนผ่านไป มื้อนี้มื้อหนึ่งอาจารย์ก็เลยสิออกไปธุดงค์ ก็คือบอกลูกศิษย์สองคนนั้นให้อยู่วัด เฝ้าวัดอยู่นั่น คือรออาจารย์กลับขึ้นมา อาจารย์ก็เลยสั่งลูกศิษย์สองคนนั่นล่ะ แล้วอาจารย์ก็เลยออกธุดงค์ไปเลย บาดนี้ก็ลูกศิษย์อยู่หั่นสองคนนั่น ทางผู้ได้เรียนวิชานำอาจารย์แล้วก็เลยคิดในใจ อาจารย์ให้คาถานี่มันให้เล่นหรือให้อีหลี มันคาถา มันของแท้หรือของปลอม ก็เลยอยากลอง
ลอง
อยากลองเบิ่ง
ลองเบิ่งจักหน่อย
ว่าสิเป็นจริงบ่นะ เลยตัดสินใจท่องคาถา ท่องนั่น ท่องไปท่องมา ท่องไปท่องจั่งใดก็บ่ขึ้น เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้น พอดีก็เลยว่า โอ้ย อาจารย์ มันบ่แม่นแล้วล่ะบาดนี้ เพิ่นว่า คือเฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้น ท่องว่าจั่งใดก็แล้วก็บ่แล้ว บ่เห็นเป็นหยัง อยากเป็นนั่นเป็นนี่ กูลองนั่นเบิ่งกันนะ เฮ็ดไปจั่งใดก็บ่ขึ้น ก็บ่รู้ว่าเฮ็ดหยังครับ เฮ็ดท่องไปท่องมา บัดนี้ร่างกายเจ็บแสบออกร้อนไปนำตนนำโต ฮ้อง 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 คือบ่เป็นตาอยู่ตัน พอดีก็ทางขาก็ออกไป ทางมือก็เดออกไป คานสี่ขาบัดนี้ โดนเติบขนโป่งขึ้นโป่งขึ้นนำโตลูกศิษย์คนนั้น บัดนี้กลายเป็นเสือแหม ลูกศิษย์คนนั้นกลายเป็นเสือ พอดีเด็กวัดคนสำรองลงไปเหลียวเห็นมันบัดนี้ ฮ้องกันบ่ไงแล่นบ่ฮู้จักคำนี่ไป ฮ้องพอดีผู้นี้กลายเป็นเสือบัดนี้ เด็กวัดคนนั้นแล่นฮ้องทั้งนี้แล่นเข้าในบ้านนี่ไปเอิ้นผู้ใดบัดนี้ เพราะว่ามันวัดป่ามันก็อยู่ห่างจากบ้าน ตัดสินใจได้แล่น แล่นไป ไปพ้ออาจารย์อยู่กลางทาง อาจารย์มา
กลับมาพอดี
กลับมาพอดี บาดนี้ก็ เพิ่นนี่เป็นเสือแล้วมันก็สัญชาติสัตว์แล้วเนาะ บาดนี้ โดดออกจากกุฏินี่ เข้าป่าอาดลาดไปบ่สั่งบ่หยังเลย อาจารย์กับอันลูกศิษย์คนเล็กกันมา มาบ่เห็นลูกศิษย์คนใหญ่แล้ว บาดนี้ อาจารย์ก็เลยคิดว่าเจ้าของเฮ็ดผิดแล้วบาดนี้ ว่าอาจารย์เลยว่าเจ้าของเฮ็ดผิด มาหน้าที่เดียวคาถาให้ลูกศิษย์จั่ง คืออาจารย์บ่ได้ควบคุมนะ คือบ่ได้อยู่ดูแล
อยู่ดูแล
เพิ่นก็เลยลองของของเพิ่นเอง บาดนี้ก็เลยบอกลูกศิษย์คนเล็กว่า โตอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวอาจารย์สินำหาศิษย์พี่เอง ว่าซั่นว่า อาจารย์ก็สั่งเด็กวัดไว้ส่ำนั้นล่ะ อาจารย์ก็เลยย่างไปเลย ทันโดนก็อาจารย์ย่างวิดกุฏิไป ก็คือว่าหลับตาเด็กวัดแล้ว ก็เลยกลายร่างเป็นเสือไปคือกันบัดนี้อาจารย์เนี่ย
ลองกันเลย
สิลองคือกัน คือนำหาลูกศิษย์บัดนี้ ร่างของอาจารย์ก็เลยกลายเป็นเสือคือกัน นำหาลูกศิษย์ นำไป นำไป ก็เพิ่นไกลพุ้นละ นำหา เกือบ 2 มื้อ 3 มื้อไปพ้อกัน คือพ้อกันแล้ว พอดีเสือ ลูกศิษย์ผู้เพิ่นเป็นเสือแล้ว เพิ่นก็เหลียวเห็นเสือตัวนี้ ก็บ่รู้ว่าอาจารย์เจ้าของล่ะ วันนี้ก็สัญญาณใส่กันเลยแต่ละวันนี้ คือเสือหนุ่มกับเสือเฒ่าล่ะ สัญญาณใส่กัน ยองกันเลยแต่เนาะ
ว่าหยังไปหยังเลยติ
บ่รู้กันเลยล่ะบัดนี้ เพราะว่าเสือเฒ่ามันจั่งนั้นก็แพ้เสือหนุ่มอยู่แล้ว คือกำลังบ่เพียงพอแล้ว คือยองกันอยู่โดนเติบ บัดนี้พอตะกัดแล้ว ร่างของเสือเฒ่าตัวนั้นกลายเป็นหลวงพ่อ เป็นอาจารย์เจ้าของ พอดีเสือตัวนั้นเห็นอันร่างของอาจารย์เจ้าของบัดนี้ ก็ตกใจบัดนี้ ว่าเจ้าของได้
ทำผิด
คือทำผิดก็
นี่ติ
ตกใจแล้วบัดนี้ บ่คิดว่าสิแม่นอาจารย์เจ้าของ อาจารย์ก็เลยบอกว่า ก่อนอาจารย์นี่ใจขาด เลยสั่งลูกศิษย์ว่า ให้โตกลับไปวัด กลับไปกุฏิคือเก่า ให้ไปกินน้ำมนต์ที่อาจารย์เฮ็ดไว้ ไปกินน้ำมนต์แล้ว เจ้าสิกลายร่างคืนเป็นคนคือเก่านะ พอแต่สั่งเสียลูกศิษย์แล้ว ทางอาจารย์ก็เลยถือว่าใจขาดลงหั่น ลูกศิษย์ก็ถือว่าเสียใจ
ว่าของทำผิด
ว่าเจ้าของทำผิด คือเจ้าของได้ฆ่าอาจารย์ บัดนี้ตัดสินใจแล่น แล่นมา ตาพุ้นล่ะ บูโคกบูป่ามาเลย แล่นมากุฏิ แล่นมากุฏิมา แล่นเข้าไปห้องอาจารย์ เห็นแต่ขันน้ำมนต์ตั้งอยู่ ก็เลยไปกินน้ำมนต์ที่อาจารย์เฮ็ดไว้ให้ กินแล้วก็จั่งค่อยกลับกลายร่างเป็นคนมาคือเก่า ลูกศิษย์คนนั้นฮู้ว่าเจ้าของทำผิด บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยัง เลยตัดสินใจ คือทำพิธีเอาอาจารย์เนี่ยมา คันแม่นบ้านเฮาเว้ากันคู่มื้อเนาะ ก็สิว่ามาฌาปนกิจให้ลูกศิษย์องค์ก็เลยบวช บวชให้อาจารย์
ทดแทนอาจารย์